เมื่อมองดูปู่นาคาปาริจิต ก็หวนคิดถึงคราวที่เราท่านรวมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวัน รอองค์ท่านสร้างขึ้น ยังตื่นตา ทำต่อหม้อต่อทานยังมั่นเหมาะ ลำตัวเลาะเลื้อยตาม งามสง่าก็ปรากฏให้เห็น เป็นนาคา ยี่สิบสองวาประทับคู่ภูเหล็กไฟ วันละเล็กละน้อยค่อยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหาไหนใช้เกรียงกรีดปูนปั้น ยังมั่นใจ จนล่วงไปไกลเสร็จ สำเร็จการ เหลือแค่เพียงลงสี ก็มีเหตุ พวกพี่เปรตและยักษ์ มาหักหัน เมื่อท้องฟ้ามืดมน อนทการยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้ายดงมันข่มขู่เทพารักษ์ จนปากสั่น เลยล้นลานทำตาม ความประสงค์ต้องแบกป้ายเขตป่า มาปักลง ที่ข้างองค์ปู่ท่าน ในทันทีใช่แค่เพียงรูปลักษณ์เป็นยักษ์ใคร แต่หัวใจประดุจ ดังพูดผี มันยังฟ้องร้องต่อไม่รอรีหลายคดีทั้งแสบ และแยบยนฟ้องเสียจนลุงป้า น้ำตาร่วง จะทักท้วงเท่าใด ไม่ได้ผล เพราะทนายซื่อบือและถือตน ว่าเป็นคนรอบรู้กว่าผู้ใด อธิบายให้งงแล้วบ่งชี้ว่าคดีแพ้แน่ สุดแก้ไข ลุงเกาหัวตรองตรึก นึกในใจ ตามกฎหมายตรงนี้ มันที่กูแต่เพราะลุงรู้น้อยได้ประสบ อยากให้จบนึกท้อ จะต่อสู้ ถ้าความดีที่ทำมาค้ำชู เรื่ององค์ปู่ต้องผ่านไป ได้ด้วยดีคำตัดสินของศาล ท่านขานว่าให้ลุงป้านำนาคออกจากที่หรือจะทุบพังลงเป็นพงคลีก็ตามที่มุ่งหมายของชายพล แต่ด้วยความศรัทธา พญานาคแม้จะหนักจากสู่ ดูสักคน ให้โลกรู้ลูกผู้ชายชื่อชายพล พร้อมจะขนองค์ปู่ไปอยู่เย็น ไปวัดวาอารามเที่ยวทามไทยตั้งถอดใจสายหน้า ไม่กล้าเห็น คืนตกปากรับคำคงลำเข็น อาจตกเป็นเป้าโจมตีของผีมันแม้ลุงป้าทุกใจ หาได้เปรียบ มิอาจเทียบ เอฟ ซี ที่หมายมันศรัทธาองค์นาคา มาช้านานจนรวมกันรวบรวมอัดให้จัดทำแล้วคืนหนึ่งป้าพลัน ฝันไปว่าเห็นพญานาคใหญ่ ที่ในถ้ำฝันเหมือนเพชรเกล็ดวาวเป็นเงางามเนตรสีดำมองมา อย่างปราณีสักพักจึงเลื้อยไป ข้างในถ้ำป้าเดินจ้ำตามรอยไม่ถอยหนี พอสะดุ้งลืมตา ก็พาที ว่าฝันนี้เหมือนจริง เป็นยิ่งนัก พนมมือหันหน้า ไปหาปู่ช่วยลูกดูพาไป ให้ประจักษ์ ที่ใดสุขลูกจะนำไปพำนัก จะไกลสักเพียงใด ไม่กังวล พอคล้อยหลังจากนั้น ไม่นานนักพาพลพักตระเวนก็เห็นผล เมื่อเจอที่แปดไร่ ในสกล ทั่วทุกคนโห่ร้องกันก้องดัง ไรกังวลคนพาล มากลั่นแกล้งที่ครุฑแดงมากล้น ด้วยมนต์ขลัง ถ้ามีใครมาติง เพราะชิงชัง นาจังงังมานเห็น เห็นทุกรายไม่รอช้าพลิกฟื้นปรับพื้นที่ ทุกคนมีแรงจูงที่มุ่งหมาย มองเห็นแสงเลิศล้ำ อยู่รำไร ผู้ดลใจให้มาจำปาดง แทบไม่หยุดพำนักเพื่อพักผ่อน ถึงแดดร้อนทำยัน ตะวันโด่งแม้นเมื่อยล้าคราใด ทิ้งกายลง ที่ข้างโครงต่อหม้อ ที่ต่อเติมกลุ่มสี่ก็แบ่งนาคาเป็นห้าส่วนคิดคำนวณตรวจเช็คเอาเหล็กเสริม ไม่แข็งแรงเอาออก แล้วออกเพิ่มเพื่อจะเสริมยามเข้าโค้งขึ้นลงเนินผ่านพ้นมาแรมเดือน จึงเคลื่อนย้ายลั่นของชัยขบวนจัด ไม่ขัดเขิน พาเสียงปู่ออกนำแล้วดำเนินหลายคนเดินเยื้องย่อง ประคองไป พอถึงโค้งจึงหยุด แล้วจุดธูปรถเอียงวูบผ่านตรง โค้งไปได้แต่ละศอกแต่ละวางที่พาไป ล้วนใจหายใจคว่ำพูดตามตรง พอผ่านโค้งแนวเขา ก็เข้าสู่ถิ่นคนอยู่แม้ค่ำคืนมายืนส่งแต่งชุดขาวนั่งราบแล้วกราบลง เมื่อเห็นองค์ปู่ท่าน เคลื่อนผ่านมา ขบวนเคลื่อนคืบหน้า ขึ้นมาหน่อยสายไฟย้อยระยาง มาขวางหน้า ต้องเอาไม้ค้ำยัน กันเรื่อยมา มีหลายคราววุดวิด แค่นิดเดียวมาถึงขั้นอันตรายมิใช่น้อยสะพานลอยข้ามทางกลัวหางเกี่ยวแต่ก็ลอดเฉียดฉิวแค่นิ้วเดียวเหมือนปูเอียวห่างลง อย่างจงใจ ช่วงสุดท้ายเคลื่อนทับ ยังราบรื่นแม้ดึกดื่นทุกคน ก็ทนไหว กว่าร้อยโลขึ้นลงเขา อันยาวไกล สู่จุดหมายข้างหน้า จำปาดง ลบล้างคำส่อเสียดและเหยียดยาม มุ่งทำตามความฝัน อันสูงส่งถึงสถีบ้านป่า จำปาดง ห้าทุ่มตรงพอดีถึงเที่ยงนา ความมานะเป็นเลิศจึงเกิดผล ให้ลุงพล สมมาตรปรารถนา เหมือนมีแสงแห่งธรรม มานำพาสู่ทุ่งนาแดนถิ่นแผ่นดินทองขอองค์ปู่ประทับณที่นี้ ที่ซึ่งมีความสุข และถูกต้อง ลูกหลานต่างสุขใจ เมื่อได้มองปู่สีทองส่องฟ้า จำปา ดง